เป็นการมอบรางวัลพิเศษนะครับให้แก่ผู้เข้าประกวดนางนพมาศทั้ง ห้าสิบสอง ท่านนะครับ โดยท่านรักษาการตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะครับ ท่านรองศาสตราจารย์ทัศนีสิริวัลเป็นผู้มอบรางวัลให้แก่นางนพมาศครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ
นะคะซึ่งท่านทั้งห้าสิบสองสาวงามนะคะวันนี้มาในชุดประจำชาติที่สวยสดงดงามเป็นอย่างมากเลยนะคะคุณพลคะ
ครับผม ครับถ้าอยากรู้นะครับว่าใครนะจะได้รับตำแหน่งนางนพมาศนานาชาติประจำปีนี้นะครับไปครองต้องมาวันที่
ใช่
ยี่สิบแปด นะครับ หรือวันพุธที่จะถึงนี้นะครับ
ใช่วันพุธนี้นะคะก่อนไปลอยกระทงนะคะอย่าลืมมาร่วมเชียร์นะคะผู้เข้าประกวดทั้งห้าสิบสองหมายเลขของเราด้วยนะคะ
ครับผมเนี่ยก็ต้องมาให้ได้ครับวันนี้นะ
เพราะว่า ดูดูจากวันนี้แล้วดิฉันหนักใจแทนท่านคณะกรรมการนะคะ
ครับผมหนักใจแทนผู้เข้าประกวดด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าวันนี้ผู้เข้าประกวดของเราก็มีคู่แข่งขันนะฮะที่จะมาแข่งกันก็สวยๆทั้งนั้นนะครับ
อ่าเพราะ ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ชุดบางชุดจะสังเกตว่าผู้เข้าประกวดเองก็จะต้อง อดทนนิดนึงนะคะ
นะครับโดยเฉพาะประเทศกัมพูชา
เพื่อความสวยใช่นะคะมงกุฎ
นะฮะ มงกุฎนี้หนักประมาณสี่กิโลนะครับ
มีความใหญ่ ใช่แล้วนะคะแต่ก็ทำเพื่อเนาะทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม นางนพมาศนานาชาติประจำปี สองพันสิบสอง นะคะอย่าลืมมาร่วมลุ้นนะคะร่วมเชียร์กันได้ในวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ
ย้ำเลยนะครับว่าต้องมาให้ได้นะครับ
ต้องมาให้ได้พลาดไม่ได้นะคะเพราะว่าหมายเลขที่ท่านเชียร์อยู่นะคะอาจจะได้เป็นผู้พิชิตมงกุฎนะคะนางนพมาศนานาชาติประจำปี สองพันสิบสอง ก็ได้ใช่ไหมคะคุณพงษ์
ถูกต้องครับอาจารย์ป่านครับ
ตอนนี้ก็ นะคะเรากำลังจะทำการมอบนะคะของที่ระลึกนะคะให้กับผู้เข้ารอบนะคะทั้งห้าสิบสองสาวงามนะคะ
สำหรับวันนี้นะครับสาวงามทั้ง ห้าสิบสอง คนของเรานะครับก็แต่งตัวนะครับอาจจะดูสวยแต่นี่เป็นเพียง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
อยากดู หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มต้องมาวันที่ ยี่สิบแปด ครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งในวันที่ ยี่สิบแปด นี้เราจะทำการคัดเลือกนะคะถึงสี่รอบด้วยกันนะคะคุณพลคะ
ถูกต้องครับอาจารย์ปานครับ ซึ่งทั้งหมดสี่รอบนี้นะครับจะคัดจากคะแนนของคณะกรรมการนะฮะว่าใครนะครับมีความเหมาะสมนะครับทั้งหน้าตาบุคลิกและความสามารถนะครับ
ค่ะ ใช่รวมถึงความเฉลียวฉลาดนะคะในการตอบคำถามด้วยนะคะเพราะว่าเยาวชนรุ่นใหม่ปัญญาชนรุ่นใหม่นี้จะต้อง
ถูกต้องนะครับ
ความรู้คู่คุณธรรมนะคะแล้วก็บำรุงศิลปวัฒนธรรมด้วยนะคะ
ถูกต้องแล้วครับ และสำหรับตอนนี้นะครับนางนพมาศของเราก็ทยอยรับนะครับของขวัญที่ระลึกนะครับจากท่านรักษาการแทนอธิการบดีนะครับ
ปิด
จะส่งให้เราสุขใจ
เสร็จนี้ก็ปิดแล้วอาจารย์
ปิดเลยเนาะเพราะว่าเขากลับไปเลย
เดี๋ยวเราส่งต่ออาจารย์ก็พูดให้หน่อยแล้วกันผมไม่รู้เขาชื่ออะไร
ไม่รู้เขาไม่ส่งแล้วว่าเขาส่งให้เราแล้วอะ เราปิดเลยเหรอ
มีการแสดงต่อเราครับ
อ๋อเหรอ
ครับผม
ไม่เป็นไรขอส่งต่อให้กับพิธีกรหลักของเวทีค่ะ บอกว่าสำหรับในวันนี้หน้าที่ของเราสองคนเสร็จสิ้นเท่านี้ก่อนพบกันอีกครั้งในวันที่ เนาะ หรือว่าจะพูดชื่ออีกทีหนึ่งแล้วก็ลาไป
วันเพ็ญเดือนสิบสอง
เราสองคนเนาะ
น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาเต้นรำเต้นรำวันลอยกระทง เต้นรำวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
ครับและในโอกาสนี้นะครับกับผมขอกราบขอบพระคุณนะครับทางรักษาการตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามท่านรองศาสตราจารย์ทัศนีสิริวัลนะครับที่ให้เกียรติมาเป็นผู้มอบของรางวัลให้กับนางนพมาศนานาชาติในครั้งนี้ครับ
ใช่ค่ะ
ขอกราบขอบพระคุณครับ
ค่ะในวันนี้นะคะหน้าที่ของเราสองคนนะคะเสร็จสิ้นลงเพียงเท่านี้นะคะแต่อย่าลืมนะคะเรากลับมาพบกันใหม่นะคะในวัน
ครับผม